หมา โดย Emily Gravett มีหมาหลายพันธุ์มาก Saluki Bull Terrier Dalmatians หมา Emily Gravett ฉันชอบหมา ฉันชอบหมาตัวใหญ่ ฉันชอบหมาตัวเล็ก ฉันชอบหมาหน้าบู ฉันชอบหมาแข็งแกร่ง ฉันชอบหมาอ่อนปวกเปียก ฉันชอบหมาเห่าเสียงดัง และหมาที่ไม่เห่าด้วย ฉันชอบหมาที่เล่นกันสนุก สนมาก ฉันชอบหมาที่ไม่เล่นเหมือนกัน